ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะตามชื่อคลิปเลยนะทุกคนก็ ก่อน อายุ สามสิบของช่องหรือว่าของการเดินทางของผมนะครับทุกคน ก็ ผมก็ อืม ก็ไม่รู้สิ ก็เห็นคนอื่นทำไหมก็ก็เห็นคนอื่นทำเยอะนะ แต่ มันก็ มันเป็นแรงบันดาลใจของเราทุกคน ผมก็อยากจะทำคลิปก่อนอายุสามสิบบอกตัวเองว่าตอนนี้ เราเป็นยังไง เรามี passion แบบไหนเออเรามีการเดินทางยังไง เรามีเป้าหมายยังไง หรือว่าวันนั้นเราจะสำเร็จหรือไม่ หรือว่า เราอาจจะล้มเหลว หรือว่าเราจะไปไม่ถึงฝั่ง ก็ไม่เป็นไร ขอแค่ ถ้าเกิดเราประสบความสำเร็จก็อยากให้เราได้ดูคลิปนี้ว่าตัวเราในปัจจุบันนี้มัน เออ เราเดินทางเหนื่อยมากนะ แต่ เราก็ยังสู้ซึ่ง ก็ก่อนผมอยากจะบอกอะไรตอนอายุสามสิบมันหรอ ก็เออตอนนี้เรา ยังไม่มีหนึ่งร้อย subscribe หนึ่งพัน subscribe หนึ่งหมื่น subscribe หนึ่งแสน subscribe แล้วก็ หนึ่งล้าน subscribe เหมือนคนอื่นเขา แต่ไม่เป็นไร อนาคตผมอาจจะมี หนึ่งพัน subscribe หนึ่งหมื่น subscribe หนึ่งแสน subscribe หรือว่าหนึ่งล้าน subscribe ก็อาจจะเป็นไปได้ หรือว่าผมอาจจะไม่ได้ทำคลิปนี้แล้ว หรือว่าผมอาจจะไปได้ดี หรือว่าผมอาจจะไปไม่รอด หรือว่าผมอาจจะล้มเหลว หรือว่าผมจะประสบความสำเร็จ ผมก็อยากให้ตัวเองได้ดูคลิปนี้ว่า ผมในตอนนี้ ผมอาจจะกำลังพยายามสู้กับ ตัวผมอยู่กำลัง บทพิสูจน์อะไรเยอะ ก็มันเป็นช่องเล็กๆนะเนาะที่กำลังจะวางรากฐานของตัวเอง ก็กำลังสร้างกำลังพยายาม ตอนนี้ผมก็ทำเยอะทำงานประจำ ดูแลครอบครัว มีหลายๆอย่าง ยังไม่ถึงฝั่ง เอาง่ายก็โซซ่าโซเซเหมือนกัน แต่ผมยังเชื่อว่าผมมีความพยายามที่จะทำมัน ซึ่งทุกคนมีความฝันครับ ทุกคน มี มี passion มีทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกัน แค่ทุกคนไม่เหมือนกัน แต่สิ่งที่ทุกคนเหมือนกันคือ ทุกคนมีความพยายาม ซึ่งผมก็คือหนึ่งในนั้นที่กำลังจะเริ่ม ซึ่งหวังว่าในอนาคตผมก่อนอายุสามสิบ ผมจะได้เห็นตัวเองในอีกเวอร์ชันหนึ่ง ว่า ในเวอร์ชันที่ผม กำลังที่ อยากจะไปถึง หรือว่ามันยังจะไม่ถึง แต่ผมก็ จะพยายามไปให้ถึงตรงนั้น ถ้าผมถึง หรือว่าในอนาคตผมอาจจะมี หนึ่งพัน subscribe หนึ่งหมื่น subscribe หนึ่งแสน subscribe ก็หนึ่งล้าน subscribe มันก็ เป็นความประสบความสำเร็จ ก็อยากให้ผม อย่าได้ลืมว่าตอนที่เรากำลังเริ่มอ่ะ มัน สู้มากแค่ไหน อย่าลืม อย่าได้ลืมรากฐานที่เราเคยวางไว้ อย่าได้ลืมความที่เราเป็นมา เรา เป็นมาแบบไหนเราทำอะไรอยู่ตอนนี้เรา ไม่มีอะไร เรา ทำได้หรือเปล่าหรือว่าเราทำไม่ได้นี่กูพูดอะไรของกูเนี่ย แต่ก็อยากให้ตัวเองได้ดูในวันนั้นถ้าเรา ถ้าเราประสบความสำเร็จก็อยากให้เรามองย้อนดูว่าก่อนที่เราจะสำเร็จอ่ะหรือว่าเราล้มเหลว หรือว่าเรา ไม่ผ่านบททดสอบก็ผมก็ยัง มีความสุขกับสิ่งที่ผมได้ทำ ก็ไม่รู้สิก็ขอให้ตัวเองได้ดูคลิปนี้แล้วก็ให้เป็นเป็นอย่าลืมมันเป็นแรงบันดาลใจของเรา ก็นั่นแหละ ก่อนอายุสามสิบหวังว่าผมจะได้ดูคลิปนี้นะแล้วก็จะได้นั่งหัวเราะเอง ผมอาจจะล้มเหลวก็ได้ใครจะไปรู้มันเป็นเรื่องของอนาคต make sense ไหมไม่มีใครรู้ ก็หวังว่าผมจะ ผ่านบททดสอบไปได้นะ ก็หวังให้ทุกคนให้กำลังใจผมด้วยแล้วกันถ้าเกิดเราจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จมันไม่เคยรู้อยู่ที่ความพยายาม ก็หวังว่าให้ผม ได้ไปเดินทางไปถึง หนึ่งพัน subscribe หนึ่งหมื่น subscribe หนึ่งแสน subscribe หนึ่งล้าน subscribe ก็ ผมดีใจถ้าผมได้ ถ้าเกิดช่องผมได้ก้าวหน้าได้มีพัฒนาการดีๆ ก็คลิปนี้ เจอกันตอนอายุสามสิบ อย่าลืมสิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เราเคยผ่าน สิ่งที่เรากำลังเป็นอยู่ว่าเรา เดินทาง ด้วย หัวใจจริงๆ ก็ได้ยืมลืมตรงนี้ ว่าเราเคยเตือนตัวเองนะถ้าเราถึงตรงนั้นเราจะไม่ไม่มีอีโก้ ไม่เปลี่ยนไป บางทีอ่ะมันก็อาจบอกไม่ได้หรอกแต่เราอย่าพยายามลืมสิ่งที่เราเป็นตอนนี้ ก็หวังว่าคลิปนี้มันจะเตือนผมในตอนอายุสามสิบ ก็ ขอให้ผมได้อาจจะได้ดูหรือไม่ได้ดูผมอาจจะตายหรือจะตุยก่อนก็ไม่เป็นไรก็ถ้าผมยังอยู่ก็ขอให้ผมได้ดูคลิปนี้แล้วก็ให้กำลังใจตัวเองด้วย มึงอย่าได้ยอมแพ้อย่าได้ท้อเพราะว่าตอนที่มึงกำลังมึงก็ สู้เหมือนกัน ท้อแท้เหมือนกันแต่มึงยังผ่านไปได้ถึงอายุตอนนั้นมึงจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จมึงก็อย่าได้ยอมแพ้เด็ดขาด ก็หวังว่าคลิปนี้จะฝากไปถึงตัวกูในอนาคตหรือว่ากูอาจจะไม่ได้ดูก็ได้แต่ก็ขอให้คลิปนี้มันเตือนใจมึงนะก็ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละก็ขอให้มึงถ้ามึงได้ดูในตอนนั้นก็ขอให้มึงเป็นกำลังใจให้มึงสู้ๆนะเว้ย ขอให้มึงเดินทางไปถึงที่หมายแล้วก็ ขอให้มึงประสบความสำเร็จด้วยนะเพื่อน เฮ้ยตัวกูดิก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้มากก็ไม่มีอะไรก็ขอ กราบลากราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมนะครับก็ หวังว่าผมตอนนั้นก็ ผมในตอนนั้นจะ ไม่รู้สิเจอกันตอนอายุสามสิบแล้วกัน บาย